ครับแม่สวัสดีครับพอดี
ค่ะ
ก็อยากสัมภาษณ์จากคูโบต้าชัยภูมินะครับว่าทำไมแม่สนใจที่จะออกรถ L50 SP กับคูโบต้าชัยภูมิครับที่ไปที่มาเป็นประมาณไหนนะครับ
อ๋อพอดีพี่เห็นในแฟนเพจ Facebook อ่ะ มันมีโปรโมชั่นรถเก่า turn ใหม่ 50 แรงระยะในการส่งงวดอ่ะ มันผ่อนส่งได้10 ปีปีละไม่เกิน60,000
อ๋อ
กว่าบาทน่ะ
ส่งได้10 ปีเลยเหรอครับ
ค่ะ
อ๋อก็คือส่งได้10 ปีเนาะอันนี้ก็คือตามโปรแกรมได้10
ค่ะ
ปีแล้วก็ตกปีประมาณเท่าไหร่นะครับ
60,000 กว่าบาท67,000ประมาณนี้ค่ะ
67,000 บาทเรียกได้ว่าเราสามารถเอารถคันนี้ไปใช้งานแล้วก็ผ่อนได้แน่แน่ๆเนาะ60,000 กว่าบาทสบายๆใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ ใช่ค่ะ
แล้วทำเรื่องใช้เวลานานไหมครับ
ไม่นานถ้าไม่นับเสาร์อาทิตย์ก็น่าจะ2 วันน่ะ
2 วันก็คือเรียบร้อยเลยนะครับอันนี้เป็นรถของแม่นะครับ L50 นะครับก็เดี๋ยวเตรียมรับรถช่วงบ่ายนะครับคันนี้ก็รับประกันให้เลย2 ปีแล้วก็ดูแลตลอดอายุการใช้งานนะครับครับวันนี้ก็ขอบคุณลูกค้านะครับที่มาออกรถที่คูโบต้าชัยภูมิก็สามารถติดต่อผ่านแฟนเพจมาได้เลยนะครับไม่ต้องเข้ามาทำเอกสารก็ได้นะครับขอบคุณแม่มากๆนะครับ
ค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ